สวัสดีครับ ผมชื่อน้องทาโร่วันนี้ผมจะมาขับรถตามชิ้นกล้วยที่ยาวไปนะครับ
เอาเชิญเลยครับ
ขอชีวิตก่อนครับ
เอาตกแล้วครับโอ้โห มาไงครับทำยังไงครับโอ้โหจับขึ้นเลยเหรอครับ ครับน้องทาโร่กำลัง บังคับรถนะครับตอนนี้
อ้าว
ชอบมากนะครับเอาแล้วครับเกิดอะไรขึ้นครับ
ติดครับ
ติดแล้วครับ โอ้รถติดอะไรครับตอนนี้อ๋อตกถนนแล้วครับโอ้โห ว่ายังไงครับจะขึ้นถนนได้ไหมครับ ตอนนี้เราเอาเปลือกต้นกล้วยนะครับมาทำเป็นถนนนะครับ ให้น้องทาโร่ได้บังคับขึ้นไปตามเส้นทางนะครับ
ยังทางติด
ตอนนี้ครับทำยังไงครับโอ้โหน้องทาโร่ก็ เอาละครับจะบังคับได้ไหมครับไหนเอาไปไหน โอ้โห เอาจับเลยละครับเอาละครับบังคับไปแล้วครับไปข้างหน้าแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วครับ เส้นทางของเราอยู่นู่นครับนู่นนู่นนู่นตกถนนแล้วครับ ตกถนนแล้วครับว่าไงครับว่าไง เอาแล้วครับ
ออกไม่ไหวครับ
โอ้อย่างนี้ต้องใช้มือช่วยครับได้ครับได้ครับไม่ฝ่าก็รถคว่ำเลยครับ ตรงนี้ก็มีขี้ควายอยู่ไม่ใช่ขี้ควายนะเป็นขี้วัวนะครับ เราก็เด็กบ้านนอกนะครับตัวนี้ ว่าไงครับท่านผู้ชมครับ ไปได้ไหมครับไปได้ไหม บังคับได้ไหมครับ ไปแล้วครับไปแล้วครับน้องทาโร่ว่าไงครับ โอ้นะครับ โอ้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 ยโอ้ย เอาว่าไง เกิดอะไรขึ้น เอ้ยเอ้ยเอ้ยตกแล้วครับโอ้ย
ตรงนี้มันพยายามไม่ไหว
เราพยายามไม่ไหว เอาตะแคงมาจะคว่ำไหมเนี่ยครับ น้องทาโร่ว่าไง น้องทาโร่บังคับได้ไหม จะไปซูเปอร์เทนได้ไหม
ไปซุปเปอร์เต็นได้บังคับรถไปชนคนอื่นเลย
โอ้ชนแบบนี้ตำรวจจับนะครับ
ตำรวจจับเหรอ มีในซุปเปอร์เทนมีรถบังคับตำรวจด้วยเหรอ
ตำรวจมาจับ
มีรถบังคับตำรวจด้วยเหรอ ครับ ถ้าบอกซุปเปอร์เทน
ตำรวจจริงๆแหละครับ
อ้าวจับใคร
จับคนขับรถไม่ดี เอามาถึงจุดหมายปลายทางนะครับตรงนี้ครับ เอาเร็ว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  เร็วเร็วเร็ว
ทางนี้มันไปไม่ไหวแล้วเนี่ย
ออกไปไม่ไหวเอามือจับแล้ว
ทางจะหมดแล้วครับ
ไปได้ไหมครับทางแคบเหลือเกินมันตรงนั้นครับ ทางมันชำรุดหรือเปล่าครับ นี่ครับ
ไม่ได้ครับ
ออกไปไม่ได้ครับ โอ้โห <laughs>
ตรงนี้ทาง เจ้าครับเจ้า
ติดแล้วติดแล้วติดแล้วโอ้ย เอาหัก เลี้ยวขวาเลี้ยวขวานิดนึงโอเค เลี้ยวขวาหรือซ้ายโอ้ซ้ายซ้าย
โอเคโอเคได้ไง
โอ้ยตกลงตกลงเงี้ยโอเคแล้วว่าตกลง มันตกถนน มาแล้วครับมาแล้วครับเรียบร้อยครับเสร็จสิ้นภารกิจแล้วครับเก่งมากเก่งมากเก่งมาก
เอาใหม่เมื่อกี้ตกครับ เอาอีกครับ
เอาใหม่แล้วครับ
เอาครับ นี่ครับ
ดูครับน้องทาโร่ครับจะบังคับรถ
แรงน้อยทานหมดแล้ว
โอ้ทานหมดแล้วเหรอ
ทานใกล้หมดแล้วอ้าว ขับรถแรงเกิน
ตกถนนแล้วไง เราจะมาดูน้องทาโร่นะครับว่าจะบังคับรถ ไปตามเส้นทางนี้ได้หรือไม่ครับมาแล้วครับมาแล้วครับจะตอนนี้ จะต้องเลี้ยวซ้ายนะครับ เอาละครับยังถอยหลังไปหน้าอยู่ เอาไปหน้าถอยหลังเอาอย่าจับแล้วตกถนนเลยครับ เอาครับ ใจเย็นครับโอ้โห รถตะแคงนะครับเกือบคว่ำครับ
ดีนะที่แรงไหว
อ๋อดีนะที่แรงไหว เกือบคว่ำเลยครับพี่น้อง เอาครับให้เลี้ยวซ้ายครับไปไหนนะ เอาเลี้ยวซ้ายนะครับหมุนไปทางซ้ายครับ เอาค่อยๆไปครับเพราะว่ารถมันเลี้ยวไม่ได้เยอะนะ เอาไปเลยครับได้แล้วครับได้ โอ้ทำไมรถมันขึ้นไม่ได้ล่ะ โอ้ตกถนนแล้วครับนี่ เอาว่าไงเกือบได้แล้วครับเกือบได้แล้ว ดันช่วยหน่อยนิดนึงครับ
ครับโอเค
เอาดันช่วยนิดนึงอ่ะไปข้างหน้าสิครับถอยทำไมครับ
ครับ
อย่างนี้จะไปซุปเปอร์เทนได้ไหมเนี่ย
น่าจะไปได้นะเพราะซุปเปอร์เทนมีรางให้อ่ะ
มีละ
ซุปเปอร์เทนเขาขับรถชนคนอื่นเลย
ชนตำรวจจับสิครับ
เขาขับ ฮะ
เดี๋ยวตำรวจจับสิครับ
เอาก็ซุปเปอร์เทนตัว
ไม่เกี่ยวครับ
ขับจะได้เลยครับท่านผู้ชม
อ้าวถอยดีๆ เงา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  เอาตกถนนเลย ใจเย็นๆครับโอ้ยอย่าเคาะครับ ขับรถต้องใจเย็นๆนะครับพี่น้อง
ถ้าผมได้รถกระบะใหม่ตอนผมโตผมจะขับ ถ้าแรงไม่ไหวนะผมจะออกไปดูเครื่องแล้วซ่อมให้เครื่องมันใหญ่ๆมันจะได้ไปเร็วๆ
โอ้เขามีความใฝ่ฝันเขาชอบรถตั้งแต่เด็กเลยนะครับเนี่ย
โอ้
ไม่รู้ว่าจะเป็นโตขึ้นจะเป็นเท่าแก่รถหรือเปล่า เอา
บอกให้ไปทางนี้ไม่ได้ไปทางนี้
เอามันอยู่ขึ้นอยู่กับคนบังคับรถไงครับ บังคับเป็นก็ไปได้ถูกทางนะครับ
ไปได้
เอาหันให้รถเลยลูก
ตกนอนเพราะไอตัวนี้แหละ
ช่วยรถหน่อยช่วยรถหันหน่อยเร็ว มันเป็นความท้าทายที่ จะต้อง ผ่านให้ได้ด่านนี้ เอา ใจเย็น เอาให้ลงได้เอาให้ลงได้เอาขึ้นไปไหมเอาขึ้นไปเลย โอ้ย
เปิดโอ้ยรอฉันก่อน
ใจเย็นใจเย็น จะ สงสัยครับต้องฝึกอีกนานหนึ่งจะได้ไป Super Ten นะ
กี่เดือนกี่ปีกี่ชาติ
โอ้ ชาติ ไม่ถึงชาติหรอกครับ ประมาณหลายเดือน
หลายเดือนเหรอ
มีรถนี้หน้าตาเหมือนแมงขามทีเดียวนะ เอาเร็ว
สีไม่เหมือนแมงคาม
เอาสีเหลืองๆนี่แหละ แมงขามลงขี้ แมงขามติดขี้
โอ้ที่ช่วยที่หนึ่งละที่ช่วย
เอาหันดิลูกหันช่วยรถหันหน่อยลูก หมุนไปทางนู้นดิลูก จะหมุนไปไหนลูกทางใหม่ลูกทางใหม่อยู่ทางนู้น
นี่ทาง อ่ะ มันติดแล้ว ติดแล้ว
เอ้ยถนนไม่ดีป่ะ
ติดแล้ว
สงสัยถนนไม่ดีแล้ว
ติดแล้ว
เอ้าไม่เห็นพูดเลยเอาไหม
เอา เจ้าของเหนื่อยจังเนี่ย
โอ้เจ้าของเหนื่อยแล้วนั่งเลย บังคับไปไหนนั่น
ของครับสี
ใจร้อนไม่ได้นะ มันโดนก้อนอะไร
ชีวัว
ก้อนขี้วัว มาแล้ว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 เอาโอ้ได้แล้วได้แล้วมาแล้วเดี๋ยวนิดนึงเดี๋ยวนิดนึงเดี๋ยวนั่นแหละนั่นแหละมาเลยมาเลยมาเลย เอา สุดยอดสุดยอดโอ้ตรงนี้ถนนตกนะเนี่ย
เอา
โอ้ ต้องต่อถนนก่อน อ่ะ ไง
ไหวครับไหวครับ
ทำไม
ไหว
เอา
ไหวไม่ไหว
เกือบได้แล้วเกือบได้แล้ว
แล้ว
เกือบถึงเส้นชัยแล้วครับ
รับผู้โดยสารถึงเส้นชัยอะไรเรา
อ๋อไปรับผู้โดยสารใช่ไหมครับผู้โดยสาร
แล้วก็ขับไปตรงเดิม
ครับผู้โดยสารจะขึ้นตรงไหนอ่ะ
โอ้ ครับ
ผู้โดยสารขึ้นตรงไหนครับ
ตรงนี้ครับ
อ๋อ
โอ้
โอ้พลิก
มันเล็กเกินครับมันแคบเกินครับ
แคบเกินนะถนนนะ
งั้นรับเลย
รับเลยรับเลย ไหนผู้โดยสารเนี่ย อ๋อฟางนะ ใช้ฟางเป็นผู้โดยสารบอก โอ้สุดยอดเลย
คุยจัดนะ
อ๋อ
ครับตก อ้าว ไหนอะ
เอามาทางนี้เหรอ
อ้าว ตกถนนแล้ว
โอ้ ตายตกแล้วทำไงเนี่ย เอาแล้วครับ ว่าไงครับเลี้ยวไม่ได้โอ้ถอยหลังเกือบคว่ำ
ถ้าใช้ถ่านใหม่ถึงจะไปไหวครับ
อ๋อ ใส่ถ่านใหม่ถึงจะไหวใช่ไหม ตอนนี้ถ่านหมดเหรอ
ถ้าเล่นเสร็จทางนี้จะไปซื้อถ่านใหม่นะครับ
อ๋อเล่นเสร็จซื้อถ่านใหม่ด้วย
ว่าติดกันเลยครับติดกันเลยครับโอ้ติดเลยครับ
รถแบบนี้เปลืองถ่านมากเลยนะครับ
ครับ
ต้
ต้องซื้อถ่านชาร์จครับ
องซื้อแบบใช้รถแบบที่มีถ่านชาร์จเนาะ
ถ่านชาร์จครับ ถ่านชาร์จถึงจะไม่เปลืองเงินครับ
ใช่ใช่
แต่เปลืองค่าไฟนะ
เรื่องค่าไฟ
ซื้อรถแบบไม่ใส่ถ่านไปได้
อ๋อ รถแบบไหนใส่ไม่ใส่ถ่าน
เอารถแบบ ที่เพราะว่าจะบอกอะไรนะรถกระบะคันใหญ่เหมือนรถเพาะนั่นแหละ เป็นรถไฟฟ้า
อืม
คันใหญ่สูงด้วย
อืม
แล้วมันสามารถชาร์จแบตในบ้านได้ด้วย
อืมขี้โม้ด้วยเนาะ แล้วจริงเหรอ ขี้โม้ด้วยนะ
แล้วผมลาก่อนนะครับทุกคนเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ
โอ้สวัสดีครับท่านผู้ชมลาก่อนนะครับ
ลาก่อนนะครับเดี๋ยวผมไปซื้อถ่านใหม่เดี๋ยวผมกลับมาอีกนะครับบ๊ายบาย
ขอบคุณที่ชมคลิปของเราจนจบนะครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ